ครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้ในส่วนของ playlist เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ ก็จะมาคุยกันในหัวข้อ ปืนสำหรับวันโลกแตกนะครับ ก็พูดคุยกัน เล่นๆนะครับ จากการได้ดูหนัง เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติของโลกนะครับ ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยณวันนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆมันจะไม่ปกตินะครับ แล้วก็มนุษย์ เราเองเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดนะครับ ทั้งจาก ภัยอันตรายนะครับ ภัยพิบัติแล้วก็ภัยจากเพื่อนมนุษย์ ที่พออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ย ก็จะหันมาแข่งแย่งนะครับ ทำร้ายกันนะครับ เมื่อสถานการณ์ไม่ปกติเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ หลายๆอย่างนะครับ กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็บังคับใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เหมือนกับเรากลับเข้าไปสู่ยุค บ้านป่าเมืองเถื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็มานั่งคิดนะครับว่าถ้าหากว่าเกิดวันนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ย เรามีความจำเป็นต้อง ป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ ใช้อุปกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างในหมวดของอาวุธปืนก่อนนะครับ เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ย เราคงจะ ไม่มีบ้านอยู่ หรืออยู่อาจจะ ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก่อนที่จะถึงสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ นอกจากอาวุธปืนแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ สิ่งที่ต้องใช้ยังชีพเนี่ย เตรียมไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของอาวุธนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย ผมตั้งโจทย์ว่าเมื่อวันโลกแตกเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนไว้ เพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะมีได้ ทุกตัวนะครับ อย่างบางคนมี 10 20 นะครับ 3 5 10 20 30 40 หรือบางคนมีเป็นร้อยกระบอก ผมเชื่อว่า เมื่อถึงตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องร่อนเร่พเนจรนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเลือก พาไปด้วยนะครับ ซึ่งคงเอาไปเป็น 10 10 กระบอกไม่ได้นะครับ อาจจะได้แค่สัก1หรือ2กระบอกนะครับ ผมก็เลยมองว่า มันก็ ถ้าเลือกได้อย่างนั้นพวกเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนนะครับ ผมมีมุมมองว่าถ้าหากว่าเกิดวันที่วิปโยคขนาดนั้นเนี่ย ตัวที่จะเลือกได้นะครับ ที่เป็นตัวเลือกที่ดีผมมองว่าเป็นเดี่ยวลูกซองนะครับ ลูกซองยาวหักลำธรรมดาบ้านๆเนี่ยครับ ตัวเนี้ย จะเหมาะมากกับ การใช้งานในวันโลกแตกนะครับ ในส่วนของปืนยาวนะครับ 2ก็คืออาวุธปืนสั้นผมมองว่าเป็นกล็อกนะครับ จะโมเดลไหนก็ตามนะครับ จะเป็น26 19 17 34 แล้วแต่นะครับ แต่ผมมองว่าเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม.นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นตัวนี้ตัวกล็อกหรือว่าตัวอื่นที่ใกล้เคียงนะครับ มาคุยกันว่าทำไมผมถึงมองว่า2ตัวนี้ มันจะเหมาะกับวันที่เกิดเหตุวิปโยคอย่างที่ว่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในเรื่องของกลไกนะครับ อย่างตัวเดี่ยวลูกซองเนี่ยนะครับ จะเลือกนกนอกหรือนกในก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมมองว่าเป็นนกนอกจะดีกว่า เนื่องจากว่าเราสามารถบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับ ตัวเดี่ยวลูกซองเองเนี่ยนะครับ เนื่องจากกลไกมันน้อยนะครับ การซ่อมบำรุงมันก็จะน้อยตามหรืออาจถ้าจำเป็นว่าต้องซ่อมบำรุงเนี่ยเราก็สามารถซ่อมบำรุงเองได้นะครับ ต้องนึกสภาพว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเหตุมันไม่ปกติแล้วนะครับ ถ้าหากว่า มันมีปัญหาขึ้นมาเราจะไปหาช่างซ่อมเนี่ยผมว่าคงยากนะครับ จะเป็นการดีคือไม่ต้องซ่อมเลยหรือซ่อมง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับสองก็คือกระสุนนะครับ มันเป็นสิ่งที่อเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่อเนกประสงค์ เนื่องจากว่ากระสุนลูกซองเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้หลากหลายนะครับ จริงๆจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่า ของหนุ่มสวนยางเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีลูกร้อยนะครับ ในเนี้ย คือกระสุนลูกซองเบอร์12แต่ข้างในมีเม็ดลูกปลายไม่เท่ากันจะมีหลายเบอร์นะครับไล่ตั้งแต่ลูกที่มีลูกเดียวเลยคือลูกโดดนะครับ ซึ่งใช้ในการ ต้องการ ทำลายเป้าหมายนะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรครับต้องการแรงปะทะแรงยับยั้งสูงๆนะครับ เช่นสัตว์ร้ายนะครับ อาจจะเป็น สัตว์ป่านะครับ อาจจะเป็นเสือเป็นหมีเป็นอะไรเนี่ยถ้าเป็นลูกโดดเนี่ย ปืนลูกซองก็สามารถที่จะ พอหยุดยั้งได้นะครับ ในการเลือกใช้กระสุนนะครับ มันมีทั้งลูกโดด ลูก9นะครับ ลูก27ลูก100นะครับ หรือมากกว่า100ก็มีนะครับ เป็นลูก birdshot ลูกเป้าบินนะครับ ซึ่งมันสามารถ ในการที่จะเราจะยังชีพนะครับ ป้องกันตัวป้องกันสัตว์ร้าย ป้องกันชีวิตจากมนุษย์นะครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับ อันนี้คือข้อดีคือเราสามารถที่จะ หากระสุน ที่มีอยู่แพร่หลายได้ง่ายนะครับ ณวันที่เกิดเหตุอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระสุนลูกซองก็คงยังพอหาได้ ดีกว่ากระสุนแปลกๆอื่นๆแล้วก็กระสุนลูกซองเนี่ย มันเป็นกระสุนชนวนกลางนะครับ การที่จะด้านหรือจะเสียเนี่ยมันก็จะ ยากระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปืนยาวผมมองว่าเดี่ยวลูกซองเนี่ยเหมาะ กับวัน โลกแตกนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง เลือกกระสุนในการใช้งานให้เหมาะสม กับภารกิจกับงานครับ ซึ่งมันสามารถที่ว่า เราจะหาอาหารจะสำหรับ หาไก่หานกมาสำหรับยังชีพเนี่ยเราก็ใช้ลูกปลายได้นะครับ กับ สัตว์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นหมูเป็นเก้งนะครับ หรือว่าป้องกันตัวจากมนุษย์ หนังบางเช่นมนุษย์ด้วยกันเองนะครับ ก็ลูก9นะครับ9เม็ด สัตว์ใหญ่ก็เป็นลูกโดดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอเนกประสงค์เรามีอยู่กระบอกเดียวเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานได้ครอบคลุมเลยนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศนะครับ บ้านเราเนี่ยยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยไม่ผิดกฎหมายเขาจะมีอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ที่ใส่เข้าไปใน ลำกล้องนะครับ เป็นเหล็ก คล้ายๆลำกล้องปืนนะครับ ที่ มีความสั้นยาวต่างกันนะครับ มีถ้าจำไม่ผิดมีถึงขนาด 9 นิ้วนะครับ สวมเข้าไปในลำกล้องแล้วมันจะเจาะรูนะครับ เหล็กตัวนั้นเนี่ย มันจะเจาะรูเพื่อ ใส่กระสุนอื่นที่นอกเหนือจากกระสุนลูกซองนะครับ ซึ่งมีหลายขนาดเลยนะครับไล่ตั้งแต่.22 LR ขึ้นมานะครับ.17 .22 แมกนัม.38 9 มมนะครับ.45 นะครับ ลูกซอง 410 นะครับ ลูกซองเบอร์ 20 หรือแม้แต่กระสุนชนวนไรเฟิลชนวนกลางก็สามารถ นำมายิงกับปืนลูกซองได้ ถ้าหากว่าเรามีอะแดปเตอร์ตัวนั้นนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ย เขามีขายเป็น ชุดยางชีพนะครับ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังผิดกฎหมายอยู่ แต่ว่าถ้าหากว่าเกิดในวันโลกแตกนะครับ แล้วเราจัดหามาได้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่อเนกประสงค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย ยาวเดี่ยวลูกซองเนี่ยถือว่าอเนกประสงค์นะครับสองก็คือ ในส่วนของปืนสั้นนะครับ ผมมองว่าขนาด 9 มม นะครับ 9 พาราเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ เหมาะนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามันเป็นปืนที่ บำรุงรักษาไม่มากนะครับ ไม่จำเป็นต้องบำรุงรักษาอะไรมาก แล้วปืนขนาด 9 เนี่ย กระสุน 9 มม เนี่ยเป็นกระสุนที่ใช้อยู่แพร่หลาย ทั่วโลกนะครับ มีการผลิตกระสุนออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ การจัดหา มันก็คงไม่ยากเกินไปนักใน อนาคตที่จะเกิดเหตุอย่างที่ผมว่านะครับ แล้วก็ปืนโพลิเมอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง บำรุงรักษาอะไรมากนะครับ ความทนทานนะฮะมันก็พิสูจน์กันมา มากพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหนึ่งที่จะเลือกในการติดตัวณวันที่เกิดเหตุอย่างที่ผมว่าเนี่ยผมว่าตัวเนี้ย อาจจะเป็น Glock โมเดลไหนสักโมเดลหนึ่งแต่ว่า 19 เนี่ยน่าจะ เป็นอะไรที่กลางๆที่สุดนะครับ ก็เหมาะที่จะใช้ในวันโลกแตกนะครับ เหตุผลที่เลือก Glock เนื่องจากว่ามัน บำรุงรักษาง่ายนะครับ กระสุนมีความแพร่หลายนะครับ และการใช้งานมันไม่จุกจิกไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็ มันก็มีการที่ผลิตประจำการในหน่วยอะไรต่างๆ และกระสุนมันแพร่หลายนะครับ คือ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเหมาะ นะครับ ที่จะใช้งานณวันนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับที่ ที่มองว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะ เลือกนะครับ ไอ้บางท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แย้งออกไปก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นกึ่งอัตโนมัติขนาด.22ก็ได้นะครับ ปืนลูกกรดหรือปืน.2 LR ก็เป็นปืนยางชีพนะครับก็เป็นปืนที่สามารถ ป้องกันตัวได้ด้วยนะครับแต่ผมมองว่ากระสุนปืนชนวนริมเนี่ยณวันที่เราหากระสุนยากแล้วก็เราต้องใช้กระสุนที่เก่าเก็บนะครับกระสุนชนวนริมโอกาสที่มันจะด้านจะเสียเนี่ย มีสูงนะครับ แล้วถ้าหากว่าเจอสัตว์ที่มันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์อันตรายเนี่ย22 LR ก็ยังพึ่งพาไม่ค่อยจะได้นะครับ แต่สำหรับมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์เล็กทั่วไปเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นช่วงวิกฤตเนี่ย22 LR ก็ยังเป็นอะไรที่พึ่งพา ได้แต่ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า2ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ การใช้งานอเนกประสงค์ครอบคลุมหลากหลายนะครับ อานุภาพ รุนแรงนะครับ พอที่จะป้องกันตัวได้ ประมาณนี้นะครับ มองเรื่องการบำรุงรักษานะครับนอกเหนือจากตัวนี้นะครับอาจจะต้องมีอุปกรณ์ยังชีพอุปกรณ์ทำครัวนะครับมีมีดมีของมีคมมีเสื้อผ้ามียารักษาโรค ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในส่วนอาวุธเนี่ยวันนี้เรามองเรื่องของอาวุธนะครับ ในส่วนอื่นนะครับก็ต้องเตรียมพวก ปัจจัย4นะครับที่ต้องมีอยู่แล้วปัจจัย4แล้วก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ มีดก็สำคัญนะครับเดี๋ยววันหลังวันหน้านะครับวันหน้าถ้าเกิดว่าได้ทำคลิปอีกเราก็จะมาคุยกันเรื่องของ มีด นะครับอุปกรณ์ยังชีพ ปัจจัย4นะครับยารักษาโรคอะไรต่างๆนี้เราต้องเตรียมตัวนะครับ ก็เป็นแค่ความคิดนะครับว่า ถ้าหากเกิด ภัยพิบัติขึ้นมาเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ แล้วเราต้องเลือกนะสมมติว่าเราต้องเลือกวันหนึ่งต้องเลือกว่าที่เรามีอยู่ต้องขายออกนะครับต้องเก็บรักษาไว้จะต้องเก็บตัวไหนนะครับผมมองว่า2ตัวนี้นะครับ จะต้องเป็นสองสิ่งสุดท้ายที่เราจะ รักษาไว้นะครับ จะขายออกหรือว่าปล่อยออกหลังสุดนะครับเพราะว่ามันใช้อเนกประสงค์ที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางครับผมวันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ